สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 26 ธันวาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวท่านผู้ชมนะครับ พามาเยี่ยมมายามพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาถามอาการเป็นจังใดนะครับ บ่สบายนะครับท่านผู้ชม บ่สบายกะเป็นเดือน 2 เดือนแล้วละพี่น้องนะครับ ผู้เฒ่านะครับ แล้วก็จะพามารับชมครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับ บ่าวเฒ่ามาหาพ่อเพิ่นแล้วละพี่น้องนะครับ พ่อเพิ่นฝัน พ่อเพิ่นให้แล้วนะครับ งวดเขา โอ้ แต่ก่อนเขาสี่ห้างวดติดนะพี่น้องเนาะ กลับมาหลุดช่วงที่พ่อเพิ่นป่วยนะครับ แล้วก็กลับมาเขาอีกนะครับ งวด 58 งวด 37 73 เนี่ยก็ให้ 73 เน้นคักออก 37 นะพี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับ บ่เข้านะครับ บ่เข้า เฮาก็ว่าบ่เข้าที่พี่น้องเด้อนะครับ มาหาพ่อเพิ่นคือเก่าพี่น้องนะครับ FC ผู้เพิ่นรอ ผู้เพิ่นถามก็มีนะครับ มื้อนี้ไม่พ่อเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้นะครับผม ฝันย้ำบ่หรือจังใดนะครับ มาเยี่ยมมายามถามข่าวนำพี่น้องนะครับ มาหาคือเก่านะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ นี่ละพ่อเพิ่นก็อยู่เทิบนี่ละพี่น้องนะครับ นอนพักผ่อนอยู่นี่ผู้เฒ่า อุ้ย ผักคืองามแท้ละ ผักหอมบัวไหม ผักหอมแบงบ่เนี่ย ผักบัวเลย บัวเลยบ่พ่อ อุ้ย พี่น้อง นานี่นาฤดูกาลผักพี่น้อง ผักบัวเลย
แต่แค่
ต้มหยังละอยู่หม้อพ่อ
ต้มใบดูกหมู
ต้มกระดูกหมู
ลูกไส้ไอ้
ลูกไส้เอาหมูมาให้
แม่น
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีพ่อเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อ พามาเยี่ยมมายามพ่อนำ แม่เพิ่นไปทางใดล่ะ
พุ่นเข้าไป
บ่
ครัวพุ่น
มีแนวมาฝากพร้อมดิเนี่ย
เออ
มื้อนี้ได้แนวมาฝากแม่เพิ่น ทางใดล่ะแม่
ยาย ยาย
แม่ เอามาเอาของฝากแน่
ใช่ ได้ยินบ่ล่ะ
เพิ่นอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นย่างไปนั่นเด้ล่ะ
เท้า เท้า โอ้ย คันได้หันหลังแล้ว
หันหลังแล้วเนาะพ่อ เอาดูพ่อไปเบิ่งดูพ่อ มีแนวมาฝาก คุณแม่เพิ่นฝากไอ้ ฝากหยังล่ะ ผ้าถุงมาให้บ่ ฝากผ้าถุงมาให้ ปีใหม่ มาให้
เท้า
เมียพ่อ
เท้า
ไปเอิ้นกันแล้ว
ไปนำกันเลยพี่น้อง ผู้เฒ่า เออ เฒ่าบ่ได้ก็มิดจิลี ผู้เฒ่านะพี่น้อง
หูบ่ค่อยได้ยินเนาะ
แม่เพิ่นก็หูบ่ค่อยดีนำพี่น้อง เพิ่นน่ะ ต้มกระดูก
โอ้ยเนาะ
ต้มกระดูกหมู เอ้า นั่งอยู่นี่ลมเย็นสวยๆ ไปเอิ้นกันแล้วพี่น้อง
ว่าเข้าห้องน่ะนะ
<laughs> เออ เอา เพิ่นหูบ่ค่อยดีแน่พี่น้องนะครับผม
มาแล้วค่ะผู้ชม
เออไปเอิ้นกันมาแล้วเออเพิ่นบ่ได้ยินพ่อ
ยืนอยู่คำแพงไปถามมึงเขาเก็บบอกบก
เออเออ
ถามเบิ่งเขาเก็บบักบกเขาได้บ่
บอกตีแม่อ่ะแม่มาพี่มาพี่อ่ะแม่มาทั้งพี่มาขังพ่อคนพี่แม่เอออ่ะสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่
อ้าวมื้อนี้คุณแม่เพิ่นฝากไอ้ผ้าถุงมาสั่นเพิ่นว่าฝากไม่เมียพ่อเมียพ่อเมืองลาวแน่เพิ่นว่าปีใหม่เออนี่ล่ะแม่ถูกใจบ่ล่ะแม่คือไล่สีสมอ่องต้องแท้เออเอาขอบคุณคุณแม่เพิ่นนะแม่
ขอบคุณเพิ่นแน่
เออ
ขอบคุณ
เอาขอบคุณ
แห้งได้แหม่
เออ
โอ้ย
อุ้ย
บ่ซ้ำนี่บ่ได้ยินค่ะ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่เออ
นั่นล่ะกันหันเบิ่งกล้องแน่สนอกก้มหน้าขอบหลายๆ
เออขอบคุณนะคุณแม่นะ
จ้า
ขอบคุณคุณแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนี่ยแหละเอามาให้คุณแม่เพิ่นแล้วเออเอาคุณแม่ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมบานนี้คุยกับพ่อเพิ่นบานนี้แม่
บ้านนี้ไปยืนหูหนวกอยู่ตรงหลังบ้านผม
บ่แล้วเขาเจ้าเก็บบักบก
เออว่าจะไปล้างกระทะให้เจ้าซั่นนี่
เออ
ไปอยู่กำแพงผมบัดนี้
เออเออผู้เฒ่าก็ให้กันตัวละพี่น้อง
ทั้งเสียศูนย์ศูนย์
ศูนย์บ่พ่ออย่าศูนย์อย่าศูนย์
ห้องจังนี้
พ่อย้ำมาพี่บานนี่ย้ำมาใกล้ๆกันพี่เฮาบานเนี่ยเป็นจังใดใกล้เลยดิฝันดีบ่ฝันดีอีกบ่
ฝันเห็นคือผู้ชายสูงๆ 2 คืนแล้ว คืนแรกมาว่าเจ้าซื้อ50 40บ่ถือ
เอามาบอก
คันเจ้าบ่ซื้อ51
เอาฝันว่าผู้ชายมาบอกหาหนึ่ง
แม่น
เอาที่แรกคือพ่อคือว่าฝันเห็นเถ่าพ่อ
แม่น
เออมาเก็บเงินได้
เก็บเงินได้50
เออ อืม
พ่อก็เลยลงไป50กับ40
เออ40นี่คือมีคนมายืมเงิน
แม่น
ยืมเงินสี่สี่ศูสี่สิบ
40 บาทเงินเหรียญ
เออ
บาทนี้
ฝันสองคืน
ฝันสองคืนแล้ว
เออ
บาดนี้คันโตซื้อ40 50โตบ่ถือเด้อ
เออ
คันโตบ่ซื้อ51เอาคือว่าจังซั่น
หาหนึ่งที่พ่อ
แม่น
โอ้
ซื้อ51
คือว่า50 40นี่บ่ถือ
บ่มันสิออก51ว่าซั่นเด้
เออ
พ่อก็เลยฮู้เมื่อ
มันจะบ่เป็น50บ่ล่ะพ่อ
ฮะ
หรือเขามาย้ำให้บ่
บัดนี้คืนที่สองว่าเป็นยาคูมาเด้
เออ
ผู้ที่มาบอกว่า51นั่นแหละเป็นยาคูมาแล้วบาทไม่พ่ออุ้มไปเอาเจ้าไปบินบาทพ่ออุ้มบาทไปบินบาท
เออ เออ เออ
เอาผมก็เป็นอย่างนั้น
อืม
บาดนี้บางทีเทิงผู้บอกบ่พ่อนั่นบอกลูกชายมันมาบอกมื้อเช้านี่
อืม
ซื้อเอารถ50
อืม
กับ65มันว่าใช่เท่านั้นแล้วมันก็เล่นของก็น้อยอยู่ศาลาปราสาทเก็บขยะ
อืม
ซื้อแล้วเด้อ50
เออ
มันว่าสิกับ65มันว่า
50ก็ตรงกับของพ่อแล้วนี่
เออนั่นก็เท่านั้นแหล้ว
ครับ
บ่ฝันอย่างนี้เลย
คือว่าฝันเห็นผู้ชาย
แม่น
มาบอกว่า
หน้าตาเดียวกันเลยกับผู้ว่านั่น คันตัวบ่ซื้อ 51 นั่นตัวบ่ได้
ผู้ที่บอกมันเป็นพระหรือเป็นคนธรรมดาพ่อ
เป็นโยมมา
เป็นโยมมา
คืนแรกเด้
ค่ะ
คืนที่สองเอาบาตรมาให้พ่ออุ้ม เอาไปบิณฑบาตเจ้า พ่อเรียกบาตรคล้องคอจะไปบิณฑบาต ทีนี้เพิ่นก็ไปก่อน พ่อก็อุ้มบาตรนำก้น
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
มาบอกว่า 50 40 นี่บ่ถูก
แม่น คันบ่ซื้อ 51
คันบ่ซื้อ 51
แม่น
เอา ก็จะลงให้เอฟซีเพิ่ม
เท่านั้นแหล้ว
51
51
เออ
เพราะว่า 50 ก็ลงไปเลยเด้
50 พ่อเพิ่นก็ให้ตั้งแต่ที่มาหาพ่อเพิ่นเลยพี่น้อง พ่อเพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นนะ มาเก็บเงินได้ของเมียของพ่อเพิ่นนี่แหละ เก็บเงินได้แบงค์ 50
แม่น
แล้วก็ฝันว่าไอ้เขามายืมเงิน
มายืมเงิน 40
อยู่ไอ้บ้านงาน
บ้านงานเขา
บ้านนั้นก็บ้านเลขที่
40
40 พอดี
40
ที่พ่อลงให้ก็คือ 50 กับ 40 แล้วก็พ่อเพิ่นว่าฝันเห็นเฒ่าพ่อผู้เฒ่าน้ำเก้า
แม่น
ก็ลงให้ 950
950
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่า นี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนเพิ่มให้ได้อพี่น้องเด้อ
เพิ่มตัวเดียว
เพิ่มตัวไหนก็พ่อ
เพิ่ม 51
เพิ่ม 51 เอา เดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม ท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่าลง 65 ให้นำแน่ เพราะว่าคนอยู่เทิงภู
แม่น
เพิ่นเป็นคนบ่เต็มพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 50 กับ 65
สองงวดเลยมันออกของมันน่ะ
บ่ เพิ่นบอกถูกมาสองงวดแล้ว
แม่น
เออ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยเต็ม
แม่น
คนบ่เต็มเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คนบ่เต็ม เพิ่นบอกมา 50 กับ 65
แม่น
เพราะว่า 50 มีแล้วพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็เลยเขียน 65 เพิ่มให้ แล้วก็พ่อเพิ่นว่า พ่อนี่คือเขามาบอกว่า 50 40 นี่บ่ถูก คันอยากถูกคือซื้อ 51
แม่น
เน้นเลยบ่พ่อ 51 นี่
เน้นเลย 51
เน้นเลยนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าเขียนให้มี 51 กับ 65 เด้อพี่น้องเด้อ เน้น 65 เน้น 51
เน้น 51
ว่ามันจะออก 65 ของเพิ่นอีหลีบ่ล่ะ
จังว่า รถนี่บ่จังว่า
เอาท่านผู้ชมที่ว่า ที่มาหาพ่อต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นให้นะครับ ฝันเห็นพ่อเพิ่น พ่อของพ่อนี่แหละ
เก็บเงิน 50
เก็บเงินได้แบงค์ 50 นะครับ แต่ว่าเงินน่ะเป็นเงินของเมียของพ่อเพิ่นนี่ เมียของพ่อเมืองลาวนี่แหละ พ่อเพิ่นเลยว่าเอาเก้าใส่ 950 แล้วก็ฝันเกี่ยวกับเขามายืมเงินพ่อเพิ่น 40 บาทไปเฮียนงาน บ้านหลังนั้นก็บ้านเลขที่ 40
40
นะครับ ก็เลยเน้น 50 กับ 40 90 95 นี่บ่าวเฒ่าตัดให้จาก 950 ท่านผู้ชม นะครับ มามื้อนี้พ่อเพิ่นฝันเห็นผู้ชายผู้บักใหญ่นะครับ มาบอกว่า 50 กับ 40 นี่บ่ถูก คันอยากถูกให้ซื้อ 51
แม่น
แล้วก็ 50 กับ 65 นี่เป็นคนอยู่เทิงภูนะครับ คนอยู่เทิงภูเพิ่นเป็นคนบ่เต็มนะครับ เพิ่นบอกมาว่า 50 กับ 65
แม่น
ก็เลยเขียนเพิ่มให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าฝันเห็นผู้ชายนี่ฝันเห็นจักคืน
คืนวานนี่
คืนหนึ่งแล้วก็มาฝันเห็นเป็นพระ
มาฝันเห็นเป็นพระมาบัดนี้
แต่ว่าเป็นผู้เดียวกัน
ผู้เดียว
แต่ว่าคืนสองหันเป็นพระ
เนี่ย คืนแรกเนี่ยเป็นโยม คืนสองมาเป็นพระ
แต่ว่าเป็นผู้เดียวกัน
แม่น เอาบาตรให้พ่ออุ้ม เอาเจ้าไปบิณฑบาตไป พ่อก็ว่า ห้วย มันสิตัวนี้บ่
เออ
<laughs> สิมาบังไว้เลยนะ
เออ
พ่อเลยอุ้มบาตร
มักตัวใดละงวดนี้พ่อ
ฮะ
เอาหาเอฟซีถาม พ่ออายุจักปีพ่อ
70 พอดี
70 ปีนี่ 69 จะ 70 จะปีจะฮอดนี่แหละพี่น้อง พ่อเพิ่น 69 เกิด พ.ศ. เท่าไหร่ครับพ่อ
เกิด พ.ศ. ไอ้
พ่อ
ไม่ 500
เท่าไหร่ละพ่อ
508 บ่แม่น
2499
เออ 2499
2499 พ่อเพิ่นเกิด 2499 นะครับ ปีหน้าก็หก
นี่แหละนี่ปีใหม่เข้ามานี่กัน
ก็ 70
70 เต็มพอดี
พ่อเพิ่นอายุ 69 จะเข้า 70 เด้อพี่น้องเด้อ
ปีใหม่มา
หาได้โชค เดี๋ยวเขียนอายุพ่อเพิ่นให้นำนะครับ อายุพ่อ 69 ย่าง 70 คือว่าปีใหม่นี่ ปีหน้านี่ก็ 70
วันที่ 10 ปีใหม่
10 มกรานี่บ่พ่อ
เออ เข้า 70 พอดี
ค่ะ
วันที่ 10
บ้านเลขที่พ่อนี่บ้านเลขที่ 92 เอ้า
29 29
29
แม่น
บ้านเลขที่พ่อ 29 อายุพ่อเพิ่นที่เสียจำได้บ่ จำบ่ได้บ่พ่อ
จำได้อยู่ ได้ 76 ปี
อายุพ่อเพิ่น 76 ปีนะพี่น้องเด้อ ที่พ่อเพิ่นฝันที่แรกฝันเห็นพ่อเพิ่นที่เสียที่มา ที่ฝันเห็นน่ะพ่อเพิ่นน่ะ อายุ 76 เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนอายุพ่อเพิ่นให้นำพี่น้อง 69 ย่าง 70 70 ปีหน้า 70 ปีหน้า เอาท่านผู้ชมนะครับ อายุพ่อนะครับ 69 นะครับ ปีใหม่ก็ 70 นะพี่น้องเด้อ หาผู้ใดมักอายุพ่อนะครับ อายุพ่อเมืองลาว แต่ว่าอายุของพ่อเมืองลาวนะครับ ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่คืออายุ 67
76
76 โอ้ จะบอก 67 บ่ล่ะ <laughs> เอานะครับ มื้อนี้มีเพิ่มคือ 51 กับ 65 เด้อพี่น้องเด้อ นะ พ่อเพิ่นก็เน้น 50 40 51 ละนะครับ สามตัว 950 นะครับ 90 95 65 ตัวรอง มื้อนี้เพิ่ม 51 กับ 65 50 กับ 65 นี่เป็นคนบ่เต็มอยู่เทิงภู
เทิงภู
เพิ่นบอกมานะครับ พ่อเพิ่นว่าเขาจะบอกถูกมาสองงวดแล้ว หาได้โชคนำเพิ่น 50 กับ 65 เอาแคปหน้าจอพี่น้อง แต่ว่าพ่อเน้นคักๆ ตัวใดพ่อ
เอ๊ะ ตัวนี้นี่
พ่อเน้น 50
แม่น เพราะว่าอุ้มบาตรไปพร้อมเด้
ก็ยังมัก 50
แม่น
บ่มัก 51 ที่เพิ่นบอกนี่บ่
51 ก็คือมักอยู่
แต่ว่าให้เน้น 50
แม่น
50 40 51 เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณครับ พ่อเมืองลาวครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
เป็นไงพ่อ อาการเป็นไง อาการดีขึ้นบ่
ไคอยู่
ไคอยู่เนาะ มื้อนี้สดใสอยู่ กินข้าวแซ่บอยู่เนาะ
ก็ได้อยู่
ให้พ่อส่วงให้พ่อเซาเด้อพี่น้องเด้อ มาเยี่ยมมายามพ่อเพิ่นนำ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง
อันนั้นออกก็ไปปลูกหั่น ครับ ใส่แดดไว้ <laughs> นอนฟังแดดแล้วล่ะ
ครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานำกันเนาะ